สบายดีพี่น้องสบายดีเดอฟซีที่ตามเบิดสุครุสคนมื่อน,นี้มาเอามิ่มพี่น้องก่อนสิทางขอไผ่ขอไผ่กระปลูกไว้ดนแล้วก็ได้ทางแล้วบัดนี้มันหกเหงนิน,นพี่พเคออนเอาเพิ่งจะเป็นนะ โอแมนกระยาแล้วมันคือกันเนี่ยเพิ่ลูกเพิ่งเฮ้ยอยากเป้านะไอ้กูมันสอนมาเอาเอาไม้เที่ยวลูกเมียนไปเกิดตลอดทั้งแ <c oughs> ส่เลยเนะเยากจะแร้ายนี่หมาะสวยนี่นี่มันติดแหงบอสเอ๋บอสลูกอ่อนมันตัวนี้ เอาไปคืนมันบอลนักดรอมันนี่คืนนี่งกล่องแนปานำลายเซนเขียนคะเอออันนี้มันนำวานมาอันนี้เนื้อผู้แฟนหมดบปดิบๆไปรับไปชมคืนมัน ชมคืนมนันไคืนกูไปคืนองกินกับเขา,เาบวงมานเหนียนเหนียนนะน้นนนำเกืออันนี้น้ำเกลนนิีนนมันคล้า,ายักันตลอดเอาหางเงมาเป็น้ำเกลืออได้

เรื่อี้เหรอฮะหวานอยู่หรออือเป็นะไปหครับเปนน้นอยู่นอนเนียคานางมันคุยกินบ่คุยตาตัวหนคุยกินทางลมมันพ้นนะเอ้ตัวมันบอกมีดวงแก่มันด้มันทมันปากหลินนะปักว่างแงีนี่ทุกคานก็ควรจ <S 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 ทางก็ไผ่พี่น้องเลยตอนปลูกก็ยังใั้มันเกิดบัดปลูกแี่ยาวมันพัดหกพกแล้วตราเดืทางมนี้มีน้องๆมาทางซอยทำหน่อยมาทางซอยปกติอีพอล้วทางก่อนเราเริ่มก่อนละคนออกไปตะคุลายเสีบแล้ว เมื่อวานนี้ได้ห้างมิมไม่หนีเนาะแต่ว่ามิมงนนี้อยู่หเก่าับด้ะนด้หั่กั่ปลเดวนกินกะเลมบอแล้โเขาบอเป็นวัดเขาบอเป็นวัดก็มี 买太高。<laughs> <laughs> สงสงสารเอยิ่เยอเห็นบลงกอยตุแรบมจะมีมาเดือดกแล้วกอยตุกัยังนีต้นกะไปกูบ่ดูมัดนะมัดนี่มาเดึงมาใส่เนีเฮ้ยยังมากลับรางกาของาโอ้ยเป็นูมุนาเ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ เนอาเปล่าไอ้เสือโลงมันเนี่ยคนดึงเป็นตัดตัดตัดโอ้มีคนแห้งไปหมดเลยนายโปรแกนมวขอสือเอาสี่ต่อวัไแล้วขอยืน เอาต่อเงาจุดไฟเหมือน,นกันคือเพย์จุดไยเกบตายเลยใช่เมเพยอยากได้มาบักอร่อยไอ้พี่ยามเอาหนาำให้กินพผอ มีนากินให้พี่พ้อมคืออีเดตยังบวขาดยังน้อยหนึ่ง นี่นะตัวใหญ่ๆมันนะก็โคโล่สีเขาในตัดขาดก้อนตัดขาดก้อนค้าพี่น้องไอ้ตัดแล้วลงหมดได้ต้นขึ้นไปใหม่ไปจมผ่าดเอาไปเพรชไม้ไายเกินขึ้นต้นหมากตาลเท่าไหร่ต้นเพรชไม้ไายเกินขึ้นต้นหมากข้าวได้ได้นี่แต่ว่าต้องกไายพอดีได้ไม่อยากไายเกินอจมผ่าน โอ้เนี่ยกินเหมือนนี่ค่ะกะลิแกงน้ำใหม่เลยตเต็มหม้อเลยตับตมะหุ่ะปบอร์ท้องกินเหมือนนี่แฮนสเปร์สื่อกินมาสื่อหลับสีนมา <c oughs> สบายดีทุกคนมาแฮนเบอร์ตน้นก็ทำหน่อยกิน,นพันนพพานไปไผ่ชอยกัน เอามีเมื่บ้านเนี่ยคองหามันตอดคนให้เบิ่งนกบมาตอดเนาะมีคนเดือดดีดวงดีกันดีจกมือเอาแบบสบายสบายเลยกินนำหวานเมื่อมาแรงกบข้อแหบตำมะคงเพิ่มตามะคงเลียงข้าก็อยู่ว่าข้าก็อยว่ากเห็นดีวะ ก็ข้ออีลีเดียวันเหนอีลีมือีมือวมันสินออกหากินบ่ได้กาวิดมันสินไปแลละตาแดงออองอนหนูอนออกหากินนั่นนี่ต้มยังองนี่นะต้มหมากป่าต้มมปราันี้ของกินสำหรับคนออกงาน <laughs> ต้องกินต้องกินสิน,นมีน้ำซุปผ่มสองถม บดสิละปลาบดปลาละสิคันสกินน้าเวินกับมันบมีเนาะตัเนาะนี่นออนนขาใบเอปะ<ร>มีดุกด้วม,มีกรียบปะมกุงอันนี้ประมาณทงละหกสิบพันเนะบดประมาณแหละตบนะประมาณแปสบาทวะ 90เนาะไดเก็ะเป็นแนวแซ่ต้นหิวขานี่ยังก็แซ่เบิดจง้าใหม่เ็หมอคันี้คือสิหอนอาวเลยเนาะนตกเลยอน้าะฝหางถ้าอยู่หากินก็ง่ายบันี้บ่หนาวพอไดไปหาของกระปองยังบ่เสาอยู่กระปอบ แม่เลี้ยงกแกอาหารนี um, ่แม mm. ่หมักสเตปะสื like friends, ่อมักในไมแาหมุมปลาแหงมะีมาเคยิมกต็เต็มย่างย่างยากินสาวพี่หน่อยบอลเกาพสาวพี่สาวระวังเต๊ะระวังเต๊ะไม่ผ่ายไม่่ก็เอามาตันทาง ลูกคนแรกคือแก้มแดงใช่ไหมจิ๊สอกเจิดบิงเมื่อถึงไอ้จนบัดใจจิ๊บอกหน้าตาเห็นไหมเยมากมันกระแทบแล้วตอนนี้เนาะมีหลับจินขอเรื่อย่างขอเล้อเลอเโก มาเลิกันขอไม่เอามาม่เอาเปลี่ยนกันแหนกันดูมาตั้งมาให้ก็จะกระดูกไหมใช่ๆใช่หัวหัวอะนะวอนกินหวแอบเนาะหัวยูเทนอ๋อัวรามีหัวทก็ได้ ค <c oughs> ือเนี่ยันเหมทอดไม่ทอดหอมนะวิ่งเข้าไปวะข้าวบ่ไว่ข้าไะันงามกว่าบะแล้วเนาะแป๊้วยิแ้งข้าวไม่เราิข้าวนี่กี่ล่ มือจีเลายังหลัมืกี้เลแม่หลเขาไว้น่งเสือเออนุเสอม้าช่ยาชือรนหลสวยลอยเอ้ยมากินข่าวได้เอยใส่ถุกน้องลกำแพงกินข่าวได้จะมันินคนมีแหงนอนนด้ดลง่ายลง่ายจะมีแหงนอนแกงมเอาเรียวลังไ่ได้ค่ากระดูกใหญ่าวดไปกเนื้อ ดัไ่ากินเาเด้อกินขาเด้อกินขาเด้อนี่แบบอานหนามาลายเรล่ะร้านน่มากินแกงน้ำใหม่ไมร้านมักน้ำุบเอ่มี้อกันขึ้นเลยน้องเ็มเตียงก็หลายคนเขาแ่บ่พอ่ากินยมากิน รอ้นังขาเข้นสา่าบบงผ่บอหนังก็โหมะบังหนังคือแม่พญาเนาะคันตต่มตัวดอเลยยังข่ยเป็นเจแ็เนาะตอนนี้แฟนอะไรทำเราทุกคนกินสองเด็ยางดิเจเขาเป็นเด็กน่อยเหนดสบายรีดรอยมากเงิ้ยพเห็นนกินไหนกินขมือ ้นมาจอลงบเปา็นนักกินก็เมือบ่ะไได้มากินน้ำหนตุ้เจะา้องง้นมะจอยลงกเขาว่าหยอกคือแบบบอกกินแบบ่ไม่ทางเขาหวงไม่ทางน้องใหม่ไม่ทางซีนครบแบบทุกอย่าง มักก๊ปปี้ด้ร้านเป็นมักแทนแบบป่าเมือจะแต่งาน้าเอยแต่งนะานกิงเอเดฟซีกินขาวนี่หรอกจะนันบบบอกกินเห็บเบิรงก็ได้อ้ากินเห็บเบิรงก็ได้เป็นอะไรเหมือนแบสบายดีดูหลกสบายดีดูบอกํำแหลกที่ลูกเขาว่าบอก กินเห็ดมูนูนก้จ็บจับแสบบกแสบกิมันแบบอ้กินกินไป่ตตังแสบอะไรี้วกินอันนี้แน่นะอเ,เอาจะเอห็ดนะาาให้มันส่วย,วยมันเลยนะอ่ะปูวเอามาม<ๆ>เสริมอีกแล้ว มาเสรห้ลองปากกันดีด่กินแต่แสบอะไรมอนี่แกมกระแด้งขิวก็กลอมคือบันทึกไปลำเลองนาดนั่งกันหมนั่งแก้วนั่งกับบางนสานั่งนั่งกัตงตัวและขายังอ่อนเดีวยังหน่อยใหญ่มาเทียบขาแล้วหนีวเลยขนาดกินแก้ว Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những